ก็เลยยื่นเงินให้ไป หามี ไอ้ นำกันมาก ยั่วยั่ว <laughs>
ตำขมิ้นบวกเลยแล้ว เรื่องแล้ว
เออเหลืองแล้วไม่ต้องใส่หลายใส่หลายมันจะเหลืองโผด จานต้น จานต้น นี่แบบทีนี้เอาจริงแล้วเอาจริงแล้ววันนี้ได้เรียบร้อยแล้ว ตำขมิ้นใส่น้ำเรียบร้อยต่อไปก็คอยจวดอย่างเดียวชวด
อ้าวเชฟนี้
เอ้า <laughs> มาแม่ ไว้เห็ด แม่นเสี้ยนต้นบ่อาจารย์ต้นว่าเห็ดบ่ เอ้า
เอา
แม่นบ่
เอาเลยสิ เลี้ยวใส่
ตั้ง ตั้งไฟขึ้น ร้อนๆเดือดๆจวดลงไป นี่ก่อน แห้งแผ่อยู่ แห้งแผ่ยังแผ่กิน น้องเค้กเล่นข้างบน กับน้องเท่เล่นหมด ในรถ ปั่นแล้ว เดี๋ยว ให้เด็กๆไปเล่นบ้านบน มันนี่วุ่นวาย เสียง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  เสียงอาจารย์ต้นลงมือแล้ว เสียงอาจารย์ต้นลงมือแล้ว <laughs> เจนีหดผักอย่างเดียวเลยวันนี้ ครับ ต้องห่วงครับ กระชูดกระชูด สุดยอดเลย ไฟลุกกระทะเลย
โบราณผู้เฒ่าเขาบอกว่าเฮ็ดกับข้าวแซ่บต้องเอาน้ำล้างครกใส่น้ำครับ
เพื่อความอร่อย เพิ่มรสชาติ ผัดเผ็ดปลาไหล เอาไว้สักพักก่อน ไฟต้องแรง นี่ครับ ใส่เครื่องปรุงนะครับตอนนี้ อย่าเพิ่งใส่หลายเด้ออาจารย์ เพราะว่าพริกแกงเขาใส่เกลือน้ำมามาบ่ <laughs> เท่านั้นแหละ <laughs> ใส่ ใส่อย่างอื่นไปหลายทีนี้ เบิ่งเอาพี่น้องบอกว่าถือดอกใส่อย่างแหน่ บ่ได้โฆษณา
นี่ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย
ผงนัว
ส่วนเดียวก่อน
ผงนัว <laughs> พอพอตอนเดียวผงนัว ผงนัว ตามด้วยเขียวเขียวแต่ไม่รู้อะไร โอ้ตัวใส่ไปแล้วมันแสบ คนๆครับตอนนี้ เดี๋ยวยั่ว ใส่ เยี่ยมติดตามเด้อพี่น้องเด้ออาจารย์ต้น หนุ่มหนุ่มหน้าเขาไม่ใช่หลังเขาด้วยหนุ่มหน้าเขา
อืม
เมนู ไม่พิสดาร เป่ากันได้ล่ะ นอนได้จานต้น
อืม
เป็นไง บ่เผ็ดบ่ <laughs> แสบลิ้นบ่ บ่เผ็ดก็บ่แสบ
เค็มพอดีไปเริ่มไปเริ่ม สุดยอด
อิหยังวะ
ยังได้แนวจวดอยู่มาก
น่าจวดบ่ <coughs> น่าจวดยัง มันเห็นอยู่ พอดีละ อืมพอแล้วแล้ว
อะไรเนาะ
รสนี่แหละรสนี่พอพอพอได้แล้วแล้วรสนี่แหละจานต้นใส่ผักเลยเพราะสุกแล้วเดี๋ยวมันจะเละ ใส่นั่นแหละ พอแล้วครับเรียบร้อย
อันนี้ล่ะ
นั่นแหละทำวันได้หมด เออบัดนี้ผักบ่บัดนี้ มะเขือพวง
มา เก็บราตรี
อ่ะ ลองเบิ่งเจ้าบัดนี้ พี่น้องเลย เอาตะไคร้เถอะวะ งานน่ะ กิโลละร้อยปลาไหลช่วงนี้เขาหากินยากเล็กน้อยแต่ว่าก็บ่ปานใดขายให้ถูกๆคนรู้จักกันบ่ซั้นเขาบ่ขายดอกพี่น้องหากินยากฝีมือจารย์ต้นนี่แหละพอบ่เอาใบนั่นไปลงเข้ากับเพราแล้วต้องเออนั่นละใส่ไปโลดซั่วโลดแล้วต้องเอาขึ้นบัดนี้เออเรียบร้อยพี่น้องบ่ต้องหยังหลายเดี๋ยวต้องใส่หม้อไว้เลยตัวนี้หมกไว้ถ้าเราผัดโดนมันอิหยังเกาะเอิ้นหยังใบกะเพรามันมันมันสนนะเอิ้นหยัง
มันมันเหี่ยวเกิน
มันเหี่ยวเกินเสร็จแล้วครับ
ปิดแก๊สบาดนี้
เสร็จเสร็จแล้วครับเมนูนี้เรียบร้อยปิดแก๊สเรียบร้อยใช้เวลาในการผัดเจ็ดนาทีอืมละแซ่บแล้วถ้าเหงื่อบ่ออกอ่าอร่อยเรียบร้อยครับอ่าบัดนี้แซ่บผักสวนครัวอาจารย์ต้นนี่สะระแหน่โอ้ยังก็ปลูกพริกไหมหูเสือนี่ไอ้ตั้งฉ่ายวะหอมเปรย์ผักแป้นผักกระแยงผักกระแยงงามครับผักกระแยงผักกระแยงงามครับน้องเค้กมาแล้วเร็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 วมาเล่นน้ำนี่เร็วเร็วเร็วเล่นน้ำนี่เร็วเร็วฉีดเล่นน้ำเลยเร็วเอาปืนมาไว้เร็วน้องเค้ก
แต่หนูยังยอยแต่หนูไปลืมเอาของมา
เฮ้ยเอาปืนไปวางไว้สิหน้าฝนจะได้กินบ่นี่หน้าฝนจะได้กินบ่นี่อันไหนได้กินก่อนบักนาวหรือว่านี่บักฮุ่งนี่บ่
แม่นบ่วะ
แต่กินกินผักชะอมเดี๋ยวมันแตกค่ะ
พ่อตดพ่ออยากเอาใส่น้ำอ่ะ
ห่วย ฮะ
อยากใส่น้ำ
นุ่นไปที่นี่ไป
ลืม
ที่นี่รถต้น
ถ้าอามว่าแตะกดโทรศัพท์เล่นบ่สนใจอั่นลูกลูกเอาไว้ให้จั่งใดจั่ง
ต้องอาบน้ำไป
มาเร็วเร็ว
ดีตัวแม่ใหญ่เห็น
พาไปเร็วเร็
ใส่จานแล้ว
ว
ใส่จานกับ
เร็วเร็ว
ใส่ลงไปกะเพรา
ไปเร็วเร็ว
เออทำนั่นแหละมันเหี่ยวแล้วใบกะเพรา
เร็วเร็ว พ่อเร็วเร็วนะ
แซ่บแล้วตอนนี้
เร็ว
น้ำขอนเลย
พ่อเร็วเร็ว
ค่ะ
ที่แรกว่าจะให้เนื้อน้ำพอได้สดสดคลุกเขาแน่เนาะ
น้ำเอาเจาะมันขอเลยเออนี่ครับหน้าตาเป็นสิแหละครับผัดกะเพราอย่างในกรุงเทพก็ร้อยแปดสิบคนเด้อครับจานหนึ่งอ่ะอันนี้โอ้ได้บ่ได้ดอก
โอ้บะแข่งสุกพอดีเลย
สอง แข่งเกือบร้อยเนาะ ว้า เด้อผู้ใดเบิ่งคลิปนี้จำไว้เนี่ยจานต้น
อืม
มือกุก ดังกึบเลยบัดนี้ เป็นไดคือบ่
อืม
ขาดหยัง ขาดเนื้อจวด
พอดี
<laughs> ขาดเนื้อจวดบ่มีเนื้อจวด
พอดีพอดี
<laughs> เออซ้ำนี้แหละครับพี่น้องได้ซ้ำนี้แหละ
รสชาติที่รอคอย
อาหาร อาหารอิหยังก็ อาหาร อีสานบ้านเฮา เขาเกือบสิบ่ขายให้
โอ้กล่องงาม
เจ็ดสิบบาทครับผม แซ่บแซ่บ ครับครับ